มิโนรุ ยามาซากิ หนึ่งในสถาปนิกที่โดดเด่นที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นที่รู้จักจากการออกแบบอาคาร World Trade Center ในใจกลางแมนฮัตตัน นิวยอร์กซิตี้ ตึกแฝด Twin Tower อันโด่งดังที่ถูกทำลายลงจากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเหตุการณ์ ไนน์วันวัน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง นอกจากตึกแฝดที่โลกจดจำ ยามาซากิยังมีส่วนร่วมในการออกแบบอาคารอันมีเอกลักษณ์ ทันสมัย และล้ำหน้าทางเทคโนโลยีรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ อาคาร และในวันนี้ Abdulthaitube จึงได้รวบรวมมานำเสนอให้ชมกันใน เจ็ด เรื่องราวของมิโนรุ ยามาซากิ สถาปนิกผู้ออกแบบตึกแฝด World Trade Center จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ หนึ่ง ชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่น มิโนรุ ยามาซากิเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เขาเป็นลูกของผู้อพยพชาวญี่ปุ่นในเมืองซีแอตเทิล เขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวอชิงตันเมื่ออายุได้ สิบหก ปี ในระหว่างช่วงซัมเมอร์ เขาก็ไปทำงานโรงงานปลาแซลมอนกระป๋องใน阿拉สกา ได้ค่าจ้าง ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเดือน เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเล่าเรียน แม้ว่าจะเป็นงานที่หนัก แต่ความเงียบสงบของสภาพแวดล้อมใน阿拉สกาก็ส่งผลอย่างมากต่อสภาพจิตใจของเขาในเวลาต่อมา ในช่วงที่เรียนปริญญาโทในมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ยามาซากิก็ยังทำงานหาเงินด้วยการทำหน้าที่เป็นฝ่ายแพ็คสินค้าให้กับบริษัทนำเข้าจากต่างประเทศ ก่อนจะได้ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมาทำงานเป็นช่างเขียนแบบและวิศวกรในบริษัทสถาปนิกต่างๆ สอง ความสัมพันธ์อเมริกันญี่ปุ่นและสงครามโลก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นหลายพันคนต้องเผชิญกับการกักกันโดยรัฐบาลสหรัฐ ทางด้านยามาซากิก็เริ่มทำงานที่ Tripp Lamb and Harmon ซึ่งเป็นบริษัทนักออกแบบชื่อดังที่สร้างตึก Empire State ช่วยให้เขาพ้นจากการถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวในช่วงเวลานั้นมาได้ ในช่วงสงครามในวัย ยี่สิบเก้า ปี ยามาซากิก็ได้แต่งงานกับ Teruko Hirashiko ต่อมาพวกเขาก็มีลูกด้วยกันสามคน ก่อนจะหย่าขาดจากกันในเวลาต่อมา ยามาซากิเคยเข้าไปมีบทบาททางการเมืองในช่วงปีแรกๆของสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความพยายามที่จะช่วยเหลืออพยพชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม สาม ชีวิตที่ออกแบบไม่ได้ในดีทรอยต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ยามาซากิได้เข้าทำงานที่ Smith Hinchman and Grill หรือปัจจุบันคือบริษัท Smith Group ในตำแหน่งหัวหน้าทีมนักออกแบบ ซึ่งในขณะนั้นบริษัทแห่งนี้ถือเป็นบริษัทสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ที่สุดและใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในดีทรอยต์และในอเมริกา ยามาซากิมีส่วนในการออกแบบอาคารสำคัญหลายแห่ง รวมถึงธนาคารกลางแห่งดีทรอยต์ อย่างไรก็ตามในฐานะที่เขาเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่น จึงมีความเข้มงวดอย่างมากเกี่ยวกับสถานะทางเชื้อชาติ ซึ่งส่งผลให้ยามาซากิไม่สามารถเช่าหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเขตที่เขาต้องการในดีทรอยต์ได้ ดังนั้นเขาจึงต้องไปซื้อที่ดินในเมืองทรอยที่อยู่ใกล้ๆกัน และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี สี่ เปิดบริษัทสถาปนิกของตัวเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ยามาซากิและเพื่อนร่วมงานอีกสองคน George Hellmuth และ Joseph Leinweber ได้ร่วมหุ้นกันก่อตั้งบริษัทของตนเอง โดยโปรเจกต์สำคัญในโครงการแรกก็คือ อาคารเคหะ Pruitt–Igoe ในเมืองเซนต์หลุยส์ที่สร้างเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เป็นอาคารที่ใช้โครงสร้างคอนกรีตสมัยใหม่ แต่ก็ต้องเจอกับปัญหางบประมาณที่จำกัด จนทำให้ต้องถูกรื้อถอนหลังสร้างเสร็จไม่ถึง ยี่สิบ ปี ในขณะที่กำลังก่อสร้างโครงการ Pruitt–Igoe ยามาซากิก็ต้องทำโครงการอาคารผู้โดยสารสนามบินแลมเบิร์ตเซนต์หลุยส์ซึ่งทำให้เขาต้องเดินทางระหว่างเซนต์หลุยส์และดีทรอยต์ที่ห่างกันกว่า สองร้อย กิโลเมตรเป็นประจำ ในวัย สี่สิบสอง ปี ยามาซากิป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารจนเกือบเสียชีวิต เขาจึงต้องถอนหุ้นจากบริษัทที่ทำอยู่ และไปใช้ชีวิตที่มิชิแกน ก่อนที่จะจับมือกับหนึ่งในหุ้นส่วนรายเดิม ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ในชื่อ Yamasaki and Associates ห้า การเดินทางที่เปลี่ยนแปลง การออกแบบที่แปรเปลี่ยน สไตล์งานออกแบบของยามาซากิเริ่มเปลี่ยนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากที่เขาได้รับมอบหมายให้ออกแบบสถานกงสุลสหรัฐในเมืองโกเบของประเทศญี่ปุ่น และในขณะที่เขาอยู่ต่างประเทศ ยามาซากิได้เริ่มซึมซับและเรียนรู้มรดกทางสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่น อิตาลี และอินเดีย ซึ่งนี่เป็นการเดินทางนอกบ้านเกิดครั้งแรกของเขา และอาคารต่างๆที่เขาได้พบเห็นก็ได้สร้างความประทับใจ และมีอิทธิพลต่อการออกแบบของเขาอย่างมากในระยะต่อมา ยามาซากิสนใจในงานสถาปัตยกรรมของวัดญี่ปุ่นเป็นพิเศษ โดยวัดนั้นมักจะซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางถนนในเมืองอันพลุกพล่าน เขามองว่ามันคือ the element of surprise องค์ประกอบแห่งความน่าประหลาดใจ ซึ่งเขาสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเมื่อเดินทางจากความวุ่นวายในเมือง ไปยังสวนและสระน้ำอันเงียบสงบของวัด ขณะที่เขาอยู่ในอิตาลี ยามาซากิก็ได้ศึกษาสถาปัตยกรรมเรเนซองส์ในเมืองเวนิสและกรุงโรม โดยเขาสนใจและชื่นชมจัตุรัสสาธารณะและวิหารสไตล์โกธิกเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจจากทัชมาฮาล อนุสรณ์สถานแห่งความรักในอินเดียอีกด้วย จากนั้นเป็นต้นมายามาซากิปรับเปลี่ยนสไตล์ในการออกแบบหลีกเลี่ยงรูปแบบดั้งเดิมของเขาที่เรียกว่า glass box หรือกล่องแก้วสี่เหลี่ยมมาสู่การผสมผสานงานออกแบบให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆแทน ตัวอย่างเช่น การออกแบบสนามบินนานาชาติดารานในซาอุดิอาระเบียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หก ออกแบบบนพื้นฐานของความประหลาดใจ ความสงบ และความสุข ผลงานชิ้นแรกของยามาซากิที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางก็คือ ศูนย์วิทยาศาสตร์แปซิฟิก ซึ่งมีการออกแบบซุ้มที่เป็นลายลูกไม้โปร่งสบายสำหรับงาน Seattle World Fair ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งอาคารแห่งนี้ทำให้เขามีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับอย่างมากในวงการ และในปีเดียวกันนั้นเอง ยามาซากิได้รับมอบหมายให้ออกแบบอาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขา นั่นคือ World Trade Center จนได้ขึ้นปกนิตยสาร Time ในครั้งหนึ่งของการกล่าวสุนทรพจน์ ยามาซากิกล่าวว่า สถาปัตยกรรมต้องมีความสง่าผ่าเผยและความสวยงาม โดยมีองค์ประกอบแห่งความรื่นรมย์เพื่อเพิ่มความเพลิดเพลินของชีวิต และเพื่อชดเชยความซ้ำซากจำเจของอาคารที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้เราควรให้ความเคารพกับเทคโนโลยีด้วยเช่นกัน การออกแบบของยามาซากิในขณะนั้นอยู่บนพื้นฐานของ Surprise Serenity และ Delight คือความประหลาดใจ ความสงบ และความสุข ซึ่งกลายเป็นสไตล์ส่วนตัวอันโดดเด่นของเขา นอกจากนี้การออกแบบของเขายังใช้วิธีการทางวิศวกรรมโครงสร้างที่เป็นนวัตกรรม ใช้วัสดุที่ทันสมัย รวมถึงมีการนำคอนกรีตสำเร็จรูปเข้ามาใช้ในผลงานอีกด้วย เจ็ด World Trade Center ตึกแห่งตำนานตลอดกาล Twin Towers หรือ World Trade Center อาคารที่โดดเด่นที่สุดของยามาซากิ ก่อนจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าโลกในย่านการเงินของแมนฮัตตัน World Trade Center มีองค์ประกอบการออกแบบที่ท้าทายและเต็มไปด้วยนวัตกรรม ตึกสูงคู่นี้ถูกยึดไว้กับชั้นหินใต้ดินที่ลึกลงไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตร และมีระบบรองรับเป็นโครงภายนอกอาคารเพื่อช่วยป้องกันการสั่นสะเทือน ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้เสาหลักภายในที่มีขนาดใหญ่สำหรับรองรับน้ำหนัก ตึกแฝดคู่นี้มีความสูงที่จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ชั้น โดยรองรับคนทำงานได้ ห้าหมื่น คน และนักท่องเที่ยว สองแสน คนต่อวัน ในพื้นที่ สิบ ล้านตารางฟุต Twin Towers ไม่ได้รับการยอมรับมากในขณะนั้น และในหลายๆด้านก็ขัดกับหลักการออกแบบของยามาซากิเอง อย่างไรก็ตามในอีก แปด ปีหลังจาก World Trade Center แล้วเสร็จ ยามาซากิก็ได้เสียชีวิตลง และเกือบ สามสิบ ปีต่อมาทั้งสองอาคารก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ก่อการร้าย และกลบฝังชีวิตผู้คนกว่า สองพัน คน และทำให้เส้นขอบฟ้าของเมืองเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง